สวัสดีครับ คลิปนี้จะเอาสูตร2ตัวล่างเป็นสูตรทดลองสูตรครับ เท่าที่ทำมานี่มันเข้าล่างอย่างเดียว เป็นการทดลองสูตรครับ ดูว่างวดนี้จะผ่านไหม นี่ครับสำหรับงวดที่1/8เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันครับ ถ้ามันเข้า เดี๋ยวผมจะ บอกสูตรให้ครับ สำหรับสูตร2ตัวล่างสูตรนี้ เป็นสูตรใหม่ครับ ก็ลองดูครับ ท่านยังไม่ต้องตาม แต่ให้ท่าน ได้ดูไว้แล้วลองแคปหน้าจอไว้ดูว่า งวดวันที่1สิงหาคมเนี่ย สูตรชุดนี้มันจะมาไม่เลขล่าง ส่วนข้างบนจะเป็นหลัก10ข้างล่างจะเป็นหลักหน่วยนี่ครับ10กับหน่วย ถ้ามันเข้าหรือว่ามันเดินดี เดี๋ยวงวดหน้าจะมาคำนวณให้และจะ บอกสูตรให้ด้วยครับ ว่าใช้แบบไหนแบบไหนมาคำนวณบวกกัน สัญลักษณ์สูตรของผมก็คือ ท่านคงรู้ใช่ไหมครับสัญลักษณ์ของผม สูตรขีดเส้นใต้กับสูตรปลาตะเพียนมีอยู่2อย่าง อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งสำหรับเลขล่าง ผมแค่ย้อนให้ดูแค่นี้เองครับ มันเข้า3งวด ไม่ต้องย้อนไปเยอะถ้ามันจะเข้าก็เข้าถ้ามันไม่เข้ามันก็ไม่เข้าแค่นั้นแหละเราก็ไม่ต้องไปย้อนอะไรมากมาย อันนี้ งวดใหม่มันลุ้นกันครับ คลิปนี้ก็เอา2ตัวล่างมาฝากแค่นี้ก่อนครับ ยังไม่ต้องลงทุนครับสูตรนี้ให้ท่านดูไปก่อน ขอบคุณครับ